นกนางแอ่นนับปันหนีหนาวต่างแดนพักเหนื่อยที่อ่างห้วยหยวกเชียงใหม่ครับ นกนางแอ่นนับปันตัวครับบินหนีหนาวจากต่างประเทศคาดว่าจะมาอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยหยวก ติดกับสวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และยังจับแผงไฟโซลาร์เซลล์กระดิกขนหางกันไปมาบริเวณใกล้กับคอกแพะ ส่วนฝูงแพะแคระมินิปิกมี่ปากันอาบแดดคลายหนาว โดยภาวะนกนางแอ่นฝูงใหญ่กำจำนวนนับพันตัวครับ บินวนไปมาเหนือท้องฟ้าอ่างเก็บน้ำห้วยหยวก และสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และได้ลงจับตามต้นไม้รวมทั้งเกาะตามแผงไฟโซลาร์เซลล์จำนวนหลายตัวครับ ส่งเสียงฮ้องและปากันกางขนหางกระดิกกันไปมาเหมือนแข่งกันสะบัดหางยังให้ดูน่าฮักเพลิดเพลิน แต่เมื่อมีเครื่องบินบินผ่านท้องฟ้าเหนืออ่างเก็บน้ำห้วยหยวก ฝูงนกนางแอ่นตึงหมดจะปากันบินวนไปมา ส่งเสียงร้องนานกว่า 10 นาที กว่าจะลงมาจับตามต้นไม้ ทางนี้คนดูแลสวนอบจ.เชียงใหม่บอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นฝูงนกนางแอ่นเป็นวันแรก ที่ผ่านมาบ่เคยมีฝูงนกนางแอ่นจำนวนมากขนาดนี้มาก่อน เชื่อว่าน่าจะหนีหนาวมาจากต่างประเทศ และแวะมาพักเหนื่อยบริเวณนี้ชั่วคราว จากนั้นก็จะบินต่อไปหาที่พักอาศัยใหม่ และบินต่อลงภาคใต้เพื่อบินกลับประเทศต่อไป ขณะเดียวกันสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงเช้าครับยังฮือแพะแคระมินิปิกมี่ในสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ปากันออกมานอนอาบแสงแดดที่ส่องมาถึงในคอก เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย บางตัวขึ้นไปนอนอยู่บนคอนโดชั้น 4 แต่บางตัวจะนอนตามพื้นดิน รวมทั้งห้องน้องภูมิใจและลูกแพะแคระปิกมี่เกิดใหม่อายุครบ 1 เดือนพอดี ซึ่งกำลังน่าฮักและก็ซุกซนเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวและก็ละอ่อนครับ